สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลมื้อนี้ทักทายกับป่นปลาจ้า ป่นปลานิลป่นปลาเข็งผสมกัน กินกับผักลวก ป่นปลา ผักสดก็มีเด้ ยอดผักติ้ว อืม อืมอืมผักหนึ่งเจ้าของ กัดตะต้นคลิปแต่มือ ยอดผักติ้ว รสชาติเปรี้ยว ซุปก็ได้ใส่แกงเห็ดใส่แกงปลาแกงหยัง ก็แซ่บอืม กินกับป่นก็เลิศเด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งเด้อ สำหรับท่านใดที่ไม่เคยลอง อันนี้ยอดแค ลวก อันนี้อัน ผักหนาม อืม มื้อนี้มีแต่ผักพื้นบ้านพี่น้องผักพื้นบ้านอีสานแท้ๆอืม อืม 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 ดอกแค ดอกแคแมงเซียน <laughs> อืม คุยพี่น้องคุยอ่ะ กินปม บ่จำเด้อ จำมันบ่นัว มันต้องคุยเท่านั้น ตามสไตล์คนกินปม ผักติ้วค่ะ อันภาคอื่น ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะผักติ้วนั่นแหละ อืม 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 โอ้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 คือแสบแห้งให้บาน ฮ่อฮ่อฮ่อ อืม อ่อนๆได้นี่ อืม เก็บอยู่ข้างบ้านยอสอ ค่ะ แม่เก็บให้ <laughs> อู้ย อืม ดนแห้งนานมากแล้วที่ไม่ได้กินผักติ้วกับป่นนี่แกล้มป่นนี่ ผักติ้วผักติ้วผักติ้วโอ้ย ไปหามากินเด้อพี่น้อง แซ่บกว่าซุปถ้าซุปนี่ก็จะนำผักติ้วไปต้ม แล้วก็มาตำรวมกันกับน้ำพริกก็จะกลายเป็นซุปผักติ้วแต่ว่า เจ้ยแนะนำให้กินแบบกินสดแกล้มน้ำพริกอ๋อ คือมันแบบ มันกรอบ มันหอม มันสมนิดนิด สมนิดนิดแบบมีเสน่ห์อืม อืม อู้ยแซ่บแห้ง อ๋อ อ๋อ อืม อันนี้เป็นลมจากพัดลมนะคะ มื้อคืนฝนตกมื้อนี้ก็ครึ้มๆคือว่ามื้อแลงก็สิตกอีกป๊าดผักติ้วจนเบิด เอาดอกแคมาประดับเพื่อความกิ๊บเก๋ ดอกแคนี่ก็แซ่บเด้อของโปรด โปรดทุกอย่างอู้ เปลี่ยนกลิ่นน่ะ กะเฮือกันหยัง <laughs> อืม ป๊าดจนเบิด ซ้ำเนี่ยสิไปเก็บยอดผักติ้วอีกอืม ผู้ใดอั่น ผู้ใดค้างๆคากๆอ่ะ ขออภัยเด้อ ห่าลางคนว่าอั่น กินโดนๆเนี่ย บางคลิปก็อิ่ม บางคลิปก็จั่งซี้แหล้วนั่นเดี๋ยวเห็นยอดผักติ้วอยู่หั่น โอเค ไปเก็บผักติ้วก่อน